การตั้งตำรับยาหมอที่ตั้งตำรับเนี่ยก็ต้องมีความรู้นะว่ายาตัวไหนมีประสิทธิภาพพอจะเป็นยาหัวหน้ายาช่วยฤทธิ์ยาหัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นยาที่มีประสิทธิภาพในการแก้โรคนั้นๆเนี่ยสูงแต่ยาหัวหน้าตัวเดียวเนี่ยก็ไม่เพียงพอ ยาหัวหน้าจะต้องมียาช่วยซึ่งก็คือยาช่วยฤทธิ์ยาหัวหน้าตัวหนึ่งอาจจะมียาช่วยฤทธิ์ในตำรับเนี่ย3-4 ตัวก็ได้แล้วในตำรับหนึ่ง ถ้าผู้ตั้งตำรับเนี่ยมีความรู้ดีเนี่ยก็อาจจะมียาหัวหน้าหลายตัวซึ่งจะใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับระดับของโรคที่ต้องการจะรักษาแล้วพอช่วยฤทธิ์แล้วเหมือนขุนพลมีเสนาเนาะก็จะต้องมีหน่วยอื่นก็จะมียาคุมฤทธิ์เขาจะเข้ามาคุมในฤทธิ์ที่เราต้องการให้ออกฤทธิ์แต่อาจจะมากเกินไปก็คุมให้เขาเรียกว่าสุขุมขึ้น อย่างเช่นโรคบางโรคเราต้องการจะให้ขับของเสียซึ่งก็จำเป็นสำหรับหลายๆโรคนะคะอย่างในตำรับของคลินิกเราส่วนใหญ่เลยก็จะต้องใช้ยาในการที่ช่วยให้ร่างกายขับพิษหรือดีท็อกขับของเสียเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้อยากให้ขับเยอะจนมันเป็นปัญหาชีวิตว่าโหยต้องเข้าห้องน้ำตลอดเลยหรือว่าถ่ายจนอ่อนเพลียเนี่ย ก็จะต้องมียาคุมฤทธิ์เข้ามาคุมฤทธิ์ในการระบายตรงนี้แล้วถ้าสมุนไพรบางตัวเนี่ยอาจจะมีพิษ แต่พิษในที่เนี้ยของสมุนไพรที่หมอแผนโบราณเลือกมาใช้เนี่ยในระดับหนึ่งเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่ไม่มีพิษก่อนแล้วถ้าตัวที่จำเป็นแต่มีพิษบ้างพิษในที่นี้อาจจะมี แค่เรื่องผลข้างเคียงยาบางตัวมีฤทธิ์ที่ดีในการรักษาหัวใจแต่มันอาจจะไปกระตุ้นไฟธาตุมากเกินไปเราก็เอายาที่เย็นเนี่ย เข้ามาคุมมัน ก็อาจจะเป็นการ กบพิษอย่างหนึ่งแล้วก็มียานำทางซึ่งยานำทางเนี่ยก็จะมีการบันทึกว่าอย่างยาตัวนี้นำทางสู่กล้ามเนื้อยาตัวนี้นำทางในกระแสเลือดนำทางไปที่ขานำทางไปที่สมอง ค่ะก็ถึงจะครบ องค์ประกอบของตำรับยาซึ่งในตรงนี้ความละเอียดอ่อนซับซ้อนและเป็นศิลปะของผู้ตั้งตำรับก็คือว่าทำอย่างไรให้ยาเนี่ยสุขุมมากที่สุดสุขุมคือทำยังไงทำให้ยาเนี่ยทานไปนานๆแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ ต่อผู้ทานยาแผนโบราณเนี่ยเหมาะกับโรคเรื้อรังต้องมีการรักษาที่ยาวนานถ้าเกิดว่าทานแล้วมันมีอาการไม่พึงประสงค์มากๆโหถ่ายบ่อยหรือว่ายามันแรงฟัดเอาคนไข้เวียนหัวเนี่ย มันจะทานนานไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นการ เป็นอุปสรรคในการรักษาค่ะเพราะฉะนั้น ยิ่งคนไข้ที่เป็นโรคมานานๆหรือว่าเป็นคนชราหรือว่าเป็นเด็กพวกนี้ค่ะก็จะต้องการยาที่มีความสุขุมมากขึ้นเพราะว่าร่างกายเขาไม่ได้แบบจะทนทานต่อฤทธิ์ที่มากไปหรือพิษต่างๆของสมุนไพรได้